ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนพี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบกับบ่าวสุขคือเก่าเนาะพี่น้อง <laughs> มื้อนี้สิอเดเอาเสื้อให้บ๊อบบี้เนาะพี่น้องก็เลยบ๊อบบี้กำลังมาแต่นะบ่ได้ย่างมาฮะ <laughs> เดี๋ยวสิตัวบ๊อบบี้ก่อนไปซื้อโทรศัพท์มาให้เพิ่นเนาะเสื้อจากป้ากับลุงทางแคนาดาซื้อให้พี่น้องแม่นซื้อให้เฮ็ดให้เนาะสั่งเฮ็ดให้บ๊อบบี้เห็นบ๊อบบี้มักใส่ชุดกีฬาเพิ่นก็ซื้อชุดกีฬาแล้วก็มาพิมพ์ชื่อบ๊อบบี้ใส่เนาะแล้วก็ของน้องนิวนำเดี๋ยวถ้าบ๊อบบี้ออกมาพี่น้องเดี๋ยวบ่าวสุขสิเอิ้นก่อนเอิ้นบ๊อบบี้ก่อนพี่น้องเอิ้นบ๊อบบี้ออกมาก่อนบ๊อบบี้มาแต่หน้าแป๊บนึงเห็นเนาะเฮาก็ไปซื้อโทรศัพท์มาให้บ๊อบบี้เนาะพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยตอแหล
แล้วก็เฮาตัวเพิ่นเนาะเพิ่นก็คือสิบ่เชื่อเฮาดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่แหละ
สวัสดีบ๊อบบี้น้องนิว
สบายดีพี่น้อง
มันคือ
บุ้ยน้อยเดี๋ยวชก
<laughs>
คือขยะอันนี้
อะไรแล้วจะได้จะว่าคือขยะโทรศัพท์อย่างดีน้องนิวสบายดีเหรอบ่
น้อยนะคือ
สวัสดีนะ
เปิดออกมาแม่มันสิมีได้อย่าง
ใช้ชุกโทรศัพท์
โทรศัพท์อยู่ข้างล่าง
อืม <laughs> ไม่แต่ตัวเฮ้ย
บ่แม่น
เสียเจ้าได้เนาะ
ตัวนี้เสือบักสิง
เสียไพ่นี่
เสือน้องนิวเดี๋ยวสิบอกป้ากับลุงสั่งมาให้เฮ้ยบางนะป้าหำออกไปหมองไม่ได้ออกไปหมองไม่
ใช่
ผู้ออกไปทางนี่พี่ออกมาเบิ่งอยู่เบื้องนี่เดี๋ยวป้าหำเอาน้องนิวมานุ่งติล่ะฮะไอ้ดินจับมันไว้ดะ <laughs> หันป้าหำฮะ
อุ้ยอุ้ย
นี่เสือของบ๊อบบี้งามอยู่บ่
เนี่ยชุก
เป็นพิมพ์ให้
ใช่แหละ
หามมาอย่าฟ้าวเข้ามาติแหละโอ้ยมันสิเข้ากล้องคอยนี่เอ้ยเด็กๆก็ได้
คือตัวใหญ่แท้ซะ
ก็พอดีเด้อบ๊อบ
ลายเดียวกันก็ตรงนึง
มีแต่สีแดงเนาะ
ห่วยจะมักนุ่งจะผ้ามันงามนะโดตัวละเท่าไดอันนี้เฮ้ย
เอาไหมคันอยากได้
บ่นะโอ้ไนกี้อย่างดีโดย
ของดีนะคะ
ของดีแล้วนี่
อุ้ย
ใส่เบิ่งฮะ
โอ้ยไฟสีใส่ได้
โอ้ก็ใส่ตุ๊บใส่โลด
ใส่ได้บ่
ใส่ทางหลังเขียนจังไดนี่
บ่ได้เขียน
เขียนแล้วเขียนบ่บ๊อบบี้
เขียนให้นี่ทางหลังบ่ผี
เห็นเด้ โอ้ทางหลังอยู่เบื้อง
พี่ทั้ง
บ่ผี
นะพวก
หลังบ่ปิ
ทางหลังเออพี่
อุ้ย
ขอบใจ
ห้อยน้องนิ้วใส่ที่ใดใส่น้องนิ้วของเจ้าฮะ
ดีใจจังเลยบุ้ยตัวนี้
เอา ขอบใจลูกอยู่แคนาดาแน่วะสิ
ยันก็บ่จักซื้อเนาะส่วน
ขอบใจลุงกับป้าแน่ถูกขอบใจงามๆถูกขอบใจงามๆ
ไปเด้อ ไปเด้อ
ขอบใจไผ
ใจงามๆติล่ะถูงาม
ขอบใจเด้อป้าก่อนที่เบิ่งเลยใส่ให้
เออ ถูงามบัดนี้
ใส่เบิ่งดู
เบิ้ง
ใส่เบิ่งน้องนิ้วฮะพอดีอยู่บ่
ยังคือขี้ตมเต็มหน้าเต็มตา
บ่
ฮะ
ไปปั่นเตา
ไปปั่นเตาบ่นี่
เอา เอา
เด็กๆกับป้าหำข้างหลังนี่โอ้งามเลยนี่โอ
พอ้ดี
คือเถอะ
นี่ก็สีแดงนี่ก็สีแดงอ้า มันแต่
ข้อยสิให้เด็กน้อยซุมนี้ได้ข้อยไปโรงเรียนแต่ละเทื่อข้อยบ่ได้บอกเจ้าบ่ อย่ามาบ่นผู้ใหญ่เร็ว มาเบิ่งดอก
เร็ว
เออ มาส่องอยู่เบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยนี่ก็ได้
โอ้ย คืออยู่บ่ กับคืออยู่เนาะ
คือใหญ่
ไงขอใช้เบอร์
ลุกขึ้นมั้งฮะ
M ชุก
จะใส่เบอร์ M บ่
เออ
<laughs> ก็ดีคืออยู่โด
อยากเบอร์ L วะนี่
เดี๋ยวก็ใส่
ซ้ำไปเจ้า
ตุ้มเดียมตุ้มเดียมเอาต้องใส่ส่งเขาหน้าเบิ่งดิเอา
ใส่บ่ดีแล้วมันจังเท่
ใส่แบบนี้มันจังอุ่นมันจังเท่ ตัวนี้ก็เบอร์อีหยังอันนี้ฮะ พี่น้องเอ้ยอยากใหญ่
ใส่เฉียง
เบอร์ L เนาะ ใส่ให้ดู
ยังว่าจะ
อะไร
XL
L
ใส่ L ตัวนี้ฮะ
L หรือ XL
แม่นบ่วะ
ลองใส่ตัวนี้เบิ่งเบิ่งสัน
มึงน่ะตีเสือก็อันนี้มันสิหอดทั่วเข่า
เถิงค่ะบ่
ลองใส่สีดำเบิ่งนี่
ใส่อีหยังวะใส่ L
เอ้ยสุดจะใส่
มันต้องเป็นใส่ M
สำคัญสัน
M ขอใส่
จะใส่ใส่ M
หาเด้อ
แต่ตัวเก่าเนาะเราไปรถมาเนาะตีตนเพิ่น
หาโต บ่มีไผก็ใส่
ตัวนี้ห้องไว้สินี่
ของเขาห้องสิงมันฝากซื้อ
บ่
โอ้น้องนิ้วคือเท่แท้
นี่ก็ง่าย
ขอบใจดังๆในตีเอาเสียบใส่
นี่ก็ใส่ L นะ
ซุปใส่นี่นุ่งเองเป็นอยู่บ่
โอ้
นุ่งเป็นน่ะบ่
บ่เนาะมันใหญ่เบอร์ M
ใหญ่บ่
แล้วบ่ได้ถามจ้ะว่าตอน
ใหญ่โพ
ได้ซื้อแบบอัน
เอ้าแล้วว่าจะใส่เบอร์ L ข้อยก็บ่ฮู้ว่าเราบ่ได้ถาม
ในกล่องคือสิอ้วนปานนั้นเนาะ
<laughs> บ่ผู้เราอดีตผู้เราอยู่แคนาดานะสั่งให้
โอ
อ้าย้เรา
ขอบใจได้เด้อ
อ้ายเราอยู่ลาวเฮ็ดให้
ที่เสือให้เนาะดีใจหลายที่ได้เนาะ
<laughs>
งามเนาะ
iPhone 12 iPhone 12อยู่พี่น้อง
โอ้ย เบ
อยู่ข้างหลังก่อน้พี่
ชุก
อิหยัง
อยากไปแต่โตอยาก
เออ
โอ้ย ดีใจ
<laughs> ว่าน้องนิ้วก็ใส่ที่แต่ของเจ้านี่ ใส่เบิ่งใส่เป็นอยู่บ่
ใส่ที่ล่ะ
ใส่เบิ่งใส่บ่เป็นนะฮะ
เดี๋ยวกูว่าเสือเด้
อ่ะเนาะพี่น้อง <laughs> บ่
ป้าไปใส่เป็นชุดนอนด้วยเนาะ
ปีก็ได้เด้อเนาะเสือเนาะ
ไม่ได้นี่ก็นุ่งได้บ่ได้ซักเลยนี่
บ่ต้องซักเขาสิว่าบ่แม่นเสือใหม่เนาะพี่น้อง
บ่ต้องแกะ
บ่แก้เบอร์ <laughs> มันต้องแก้นี่
<laughs> ดีแต่ว่ามันจังอุ่นบ่ปีเอ้ย
ดีใจเอ้ยเนาะ
งามอยู่ดอกถ้าเป็นกูนี่ใส่ได้กูนี่
จะได้
ใส่ได้โดมันก็งาม
เอาแม่บ่เอ้าแม่นวะ
พวกแม่มะยังเหาะสิ
เอากระโดดแหละ
มันก็งามคือกันมันก็ใส่ตะล่วมตะเหลี่ยมอยู่นำบ้านนำเมือง
เอ้า
ใส่มาลงตุงติ่ง นำบ้านนำเมืองใส่ใหญ่ๆไปโดดได้มันจังนี้
เพื่ออ้วนเนาะ <laughs> อ้วนขึ้นอีก
เพื่อจะใหญ่ขึ้นกว่านี้
เฮาคิดว่าเฮาสิจ่อยลง
โดยโลกแต่ จะบ่เห็นว่าคนไทยเขาใส่กันใส่ใหญ่ๆจะเต็มบอก
จะก็ใส่ตะล่วมตะล่วมจังซี่เออมันก็คือได้โดมันก็จังซี่หั้นแหละ
คือหั่นแหละ ใจได้ได้เด้อป้าเอ้ย
ฮะ เออมันก็คักแต่ว่าฮะ
ขอบใจได้ได้
ນີ້ ກໍໃສ່ຕຸ່ມນວມຕຸ່ມຫຼ່ຽມໄປຈັ່ງຊີ້ແຕ່ວ່າ
ຂອບໃຈເດ້ຕິນິວ
ຕອນນີ້ກໍລົມໜາວເນາະ
เด้อ
ນ້ອງນິວໃສ່ສົ່ງໃຫ້ເບິ່ງແດ່
เบิ่งใส่ถุง
ຄລິບນີ້ກໍບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍເນາະພີ່ນ້ອງ ເອົາເສື້ອມາເຊີໄພຣສ໌ບອບบี้ຊື່ໆເນາະ
จะไปเอามื้อนี้บ่
ຕົວເພິ່ນວ່າ ເປັນ iPhone ຂ້ອຍໄປເອົາແຕ່ວ່ານີ້ພຸ້ນ
ดีใจว่าจะได้โทรศัพท์
ຂ້ອຍຫາກໍ ມາມື້ນີ້ ຢູ່ດີໆເດີ ເທ່ເຮີ້ຍນ້ອງນິວນີ້
ป้าบอกพี่ใส่สองสองตัว
สาม
ເປັນຫຼັງມາເບິ່ງ ເປັນຫຼັງມາ ເບິ່ງຫະ ເພິ່ນ ຂຽນນ້ອງ ນິວຫະ
ถ้ามีปลาคือขี้เหงื่อนี่เพิ่นมันถือเพื่องเด้มันคือ
ຂ້າງຫຼັງ ເປັນນ້ອງນິວເນາະ ຂອງຊາວໂດເດ້ສະ ສາວໂດເນາະ ອັນທັງຫຼາຍ
บ่ปีซุกอ่านให้ถือนี่
<laughs> ເບີ 1
อุ่นดีบ๊อบอ่ะอุ่นอุ่น
ມັນໃຫຍ່ເຮີ້ຍ
ขอบใจได้เด้อ
ใหญ่ให้ใส่อุ่น
ขอบใจอีกครั้ง <laughs>
ໄປ
บ่มีเสียนุ่งนี่
ຖືວ່າສຳເລັດເສັດສິ້ນເນາະ ສຳລັບ <coughs> ສາວໂດເນາະ
ไอโฟนเนาะ
iPhone สาวโดเนาะ
ไอโฟน 12
ไอโฟน ไอโฟน12
ไอโฟน 11ก็ได้
Price เราจะได้ปักซิงมาแล้วบ่บ่แม่นเนาะ
บ๊อบ ไปถึงไอโฟน11ดอกซัมซุงฮีโร่ก็พอ
<laughs> จำได้จำไอโฟน7
ค่าได้แล้วว่าฮ้องเพลงให้ฟังแหน่แล้วว่าคันบ่ปีได้
ไปยัง
แล้วว่าคันได้อยากฟังเจ้าฮ้องเพลงหั้นนะป้ากับลุงฮะ
ไปสิลองเป็น บ่สุเคิน
เอาโดเพลงหนึ่งไว้
เคิน เพลงอิหยัง
ฮ้องให้เราฟังในเพลงหยังก็ได้
เพลงอิหยัง
น้องนิ้วฮ้องเพลงให้ป้ากับลุงฟังในเร็วๆ
ห้องเพลงมันเนี่ย
เคยพ่อแม่เรา
อยากเป็นผู้
ไม่ เราดมแกจะนะกระดงตัวไรสิกว่าไปถ้า
เต้นน้ำดิซาโด
น้อง
จะเป็นแดนเซอร์
บ่น่ะ
ไปแน่
โอ้ยังซาโดอ่ะดิ
บ่สุก
ว่าจะต้องฮ้องให้เราฟังเร็วๆเร็วๆ
เคิน บ
คลิ่ปมันสิยาวนี่เร็วๆโอ้
สุก โอ้ยสุกไป
บ่ปิ
เมื่อขอโทษเด้อป้าเอ้ยเคิน
บ่ อะไร ป้าเราอยากฟังเดี๋ยวก็รู้หาอะไรเร็วๆเร็วๆเร็วๆ
โอ้ยสุกก็โอ้ย รอสุก
บ่โอ้ยเพลงเดียว
เพลงเอียง
นี่ดิ
เพลงเอียง
เร็วๆเพลงหยังก็ได้ ไป
นี่มาดอกใจ
นี่มาลองซอยกับบ๊อบในเร็วๆเร็วๆเร็วๆพอแล้วดิ
มา ปอ
ห้องได้ไหม อัน1 2 3
สำหรับคลินิกสิว่า
บออีโด
โอ้ยสุกเอ้ย
บอ เร็วเร็วเร็ว
สุกกูเขิน
นับ1 2 3
หนึ่ง
1นะน้องน้องนิวเนาะ
สุก
3
เพลงเอียงไหน
เพลงยังใส่มึงมาฟัง
บ่ได้ฟังเพลงเอียง
น้อยใจในโศกสตาเดี๋ยวเอา
โอ้ยดองมาเป็นดอง
มึงสิบอกอีโดอัน 1
มาเป็นอดีสุก
2 3
ดองมาเป็น
โอ้ ตีมันหายนี่ล่ะนิว
นิว
<laughs>
ไป
บ่ห้องกันโด
สุกไปสิห้องเป็น
เร็วๆ มันสิเสียบรรยากาศแล้วอุตส่าห์บอกให้ข่อย อันนี้ได้อฮะ
ไปดองเพลงมาเป็นดองเพลงเอียงไหน
ต้องเพลงหยังก็ได้เร็วๆเดี๋ยวจะได้ยินเสียงท่อนหนึ่งเพราะ น้อยใจในโศกสตาเสียเกิดมาบ่แม่นคู่กันแต่ถ้าแค่นั้นแต่ก็ได้อันนี้เร็วๆ
<laughs>
เพลงหยังก็ได้
อะไร
เนาะอยากเป็นลูกเคยเห็นดิใส่ใจได้แต่มองเอา
ลูกเคยก็ได้ ใส่ใจได้แต่มอง
โย
ใจมองได้ทั้งฟ้าใส่ใจอ้ายนี่นะที่พาไปกินแกงหน่อไม้ที่พาไปเลี้ยงกล้วย
โย โนโย โย เหมือนว่าตรงนี้ โย
แต่ขี่รถไถนา
โย
และอ้ายขอสัญญาว่าจะหยัง
มีเพียง
พ่อเด้อ
อาตีสาวดิมาห้องเพลงสุภาพแน่เร็ว เร็ววิ่งเร็ว ห้องเพลงนะ
สวัสดีพ่อพี่น้องเอาเพลงนะ
ขอยอยากฟังเพลง
ยังนี่สัน
เพลงหยังก็ได้ขอยเป็นแดนเซอร์เอาน้องนิ้ว
ใส่ใจได้แต่มอง
โยน้องนิ้วเต้น
ใส่มองได้แต่
มาดูว่าเป็นแดนเซอร์
เอาไปเด้อไปเด้อ
เด้อมาเป็นแดนเซอร์เด้อ
มาชิลองดีๆ
เอาติล่ะ
ใส่ใจได้แต่มอง
น้องนิว
มอง
โย
ใส่มองได้ทั้งฟ้า
ใส่มองได้ทั้งป่า
โย
ใส่ใจไอ้นี่นะ
ใส่ใจนิ้วนี่นะที่พาไป
โย
พาไปกินแกงหน่อไม้
กินแกงหน่อไม้ที่พา
แกงหน่อไม้ก็เข้ม
พาไปเด็ด
ไป
ลาย
กล้วย
แต่ขี่รถไถนาแต่นิ้วก็สัญญา
และขี่รถไถนา และไอ้ก็สัญญาจะมีเพียงเจ้าแค่คน
ว่าจะหักรักคนเดียว
เสื้ออยู่ว่าเจ้าสิพาคอยไปกินหน่อไม้
เดียว
ว่าแกว่าคอยจะกินหน่อไม้เนาะน้องนิ้วเนาะไปถึงหน้ามือไหนก็กินแกงหน่อไม้ไปถึงหน้ามือได้ก็กินแกงหน่อไม้
หน้ามันไหนก็กินแกงหน่อไม้จะได้แกงหน่อไม้เนี่ย
กินแต่หน่อไม้แน่
เดี๋ยวเสือบ่บีงามบ่
มีแนวกินเอามาเลยไทยนี่
ปลากระลุงฝากมาให้
ขอบใจหลายๆ
ผู้เก่าหั่นแหละ
อยู่
อีกเทื่อเนาะ
ตัว
เข้ากันกับบ๊อบบี้
ดีใจ
ได้เฮ็ดเสือทีมแล้วเฮ็ดให้ดอนน่ะก็เอื้อยวันนำพอดีครบเลยครบสองเลย
เข้ากันกับบ๊อบบี้ อ๋อ เสือสองบ่
ของเอื้อยวันงามๆ
บ๊อบบี้
โตเท่าไรด้วยเนาะแพ้
เสือเบอร์ยังเบอร์
บ๊อบโด
ดี
หนึ่งวะ
งามเดี๋ยว
01ตัว
จะก็เบิ่งตีราคามัน
เป็นแล้ว
บ่มี
บ่มีราคามัน
หัดแพงอยู่ดอกเบิ่งส่งแพ้มันนะครับ
แค่มันดีเนาะ
ชุดหนึ่งหา60ประจัก
โอ้ย จักแหละ
เอาอย่ามา
ตัวนี้ก็นี่บ่
พยอน
ขยันเป็นแสนผู้จัก
สีมากของโซโดเลยตัวนี้บ่
สุด สุดทางในมันยังซัก
สีแดงเพิ่นเนาะ
แต่มันดี
ตัวนั้นแดเป็นแดเนาะตัวนั้นเพิ่นน่ะเนาะ
เปียก
เนี่ยทางในเพิ่นนะเปลี่ยนแหน่เด้อ
สามตัวกูได้
น้องมึงส่งสามตัวสอนกันวันนี้บ้านจะขนาดนี้เนาะ
ยามหนาวนะโด
ไป
<laughs> มาแทงหนึ่งสอนกันตาม
พี่ FT บอกว่าให้เจ้าใส่สินแน่
โอ้มักใส่สิ
มันอันนี้มันอย่างลำบากเนาะบ๊อบเนาะอย่างยาว
ไปใช้ก็สบายใส่สง
ใส่สินเนี่ยมันเป็นไม่ยิ่งไม่ยากเลยไปยังเฮ็ด้คือผู้ชายดิ
โอ ยคอย เป็นผู้ชายคอยบ่ได้เป็นผู้หญิง
เห็นบ่
เป็นผู้ชายโอ้
เบิ่งในกล่องขอยบ่ได้งามพอดีเลยเด้อตัวจริงข่อยมี FC เอา
เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเบ้าหนามันว่ามันงามที่ขี้ลาย
โอ้ยตัวจริงข่อยงามกว่าในหูปอีดี
เพิ่นว่าเพิ่นงามนะคะเพิ่นว่าเพิ่นงามเลย
อีดีนี่ปี
ได้ถ่ายคลิปยังไงเพิ่นเอากูกันนาขาวแล้ว
ไปมา
ตัวเอง
ไปเมื่อพี่น้องปิดคลิปกัน สำหรับคลิปนี้ก็สิเบิดเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดเป็นกำลังใจให้บ่าวสุขแหน่เด้อเดี๋ยว
บ๊ายบาย
บัดยามจักหน่อยจักหน่อยพวกเฮาก็สิมาร่วมตัวกันดอกเพราะว่าสิแล้วเวียกแล้วงานแน่เนาะปล่อยควายปล่อย
เดี๋ยวกินหมูกระทะ
ยังมาสุก
พี่น้อง
ยังเฮิงตอบยังสิปล่อยคุ้ยค่ะยังเฮิง
แล้ว
ยังจักเดือนบ่ถึงเดือนดอก
สิได้กินหมูกระทะพี่แล้วพี่น้อง
บ่ถึงเดือนดอก
เพิ่นสิสะดอง
กะเอาช่วงสิบ่ทงเดือนหรอก
วิ บ่ถึงดอกซะโด ปีทีบดากบ๊อบบี้ให้ค่อยหน่อย โอ้ยกลับตัวเดียว น้องนิ้วเสืองะมาดิมึงไงน้องนิ้วก็ได้อย่าเฝ้าเลย
โอ้นี่ว่าไงบ้านจะผูกอะไรกับบ้าน
อันนี้
บักพริก
พี่ตัวนี้ค่ะ พี่
บอบีอันไหนเราจะไปปลูกวันนะนะ
ตัวนี้เลยค่ะ โอ้ยเอาไปโดดแน่ โอ้ยบ๊อบยิ้มเพื่อน
อีแม่กล้าบอก
นี่แม่เราขึ้นทางเรากะ
บักพริกเนี้ยบ่ได้บักพริกค่ะ
มัน สิแก่เลยนี่มันพริกเงา